นี่ครับ พลทหารวัยรุ่น ทำแนวกันไฟ เอาหน้าเรียบๆไปข้างนอกหน้าเรียบๆไปข้างนอกเนี้ย หน้าเรียบๆไปข้างนอก ถูกแล้วถูกแล้วอย่างนี้แหละ เมื่อวานพี่มาใส่ลวดอยู่มีพี่มาคนเดียวเมื่อวานเนี่ย <laughs> โอ้ถ้าไม่ทำกันรั้วทำแนวไว้นี่ก็ดูผลงานแล้วกันนะครับ นี่ฮะ ไม่ต้องคุยไม่ต้องพูดกันละมั้ง ไม้ไม่ใช่เล็กนะครับเนี่ย หาไปทุกปี ทำรั้วล้อมแล้ว เพื่อป้องกันแนวกันไฟฮะ ไม้ก็ล้อมอยู่ มีวัยรุ่นในหมู่บ้านมาช่วยนะครับผมล้อมรั้วทำแนวกันไฟให้เขตวัดนะครับผม วัยรุ่นวัยรุ่น ขุดรูรั้วนะครับผม ไม่ได้เอาพร้ามาเทพ ไม่ได้เอาพร้ามีดใหญ่มา มีใครเอามาเลยไหม มีที่บ้านจะทำไร ใช้ประโยชน์ไม่ได้มีที่บ้านอ่ะ วัยรุ่นวัยรุ่น โอเคโอเคเฮ้ยใจเย็นพอแล้ว หมดดอกนี่ได้แล้ว วัยรุ่นค่อยๆ พักเหนื่อยก็ได้วัยรุ่น บนดอยนะครับชันมากขนาดแค่ยืนนี้อยู่ก็ยากแล้วนี่ดอกเครื่องเจาะออกไปอีก ไม่ธรรมดาจริง แล้วล้อมมานู่นนะครับผมมีพระอาจารย์เนรไปขนมาอยู่นะครับ นู่นนะแบกขึ้นดอยมา พระคุณเจ้าเพื่อที่จะรักษาป่าไว้นะครับผม ทำแนวกันไฟ เพื่อให้ต้นไม้เราไว้ให้ลูกให้หลานได้ดูกันนะครับ ให้ใช้สอยประโยชน์กัน